สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมก็มีหัวข้ออีกเช่นเคยครับที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับหัวข้อในวันนี้คือทำไม คุณถึงต้องดูพระสมเด็จให้เป็นบ้างทำไมทำไมครับ ท่านผู้ชมโดยเฉพาะนักสะสมพระเครื่องทุกคนนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมือระดับ professional หรือเซียนพระระดับ ระดับประเทศไทยอะไรไม่จำเป็นนะครับเราเราท่านๆนะครับที่เป็นนักสะสมพระเครื่องมือสมัครเล่นกันเนี่ยครับทำไมเราถึงต้องดูพระสมเด็จให้เป็นบ้างในฐานะที่คุณเป็น นักสะสมพระเครื่องมือสมัครเล่นคนหนึ่งนะครับ คุณควรไหมครับกับนักสะสมนักสะสมพระเครื่องคนหนึ่งที่ไม่เป็นพระเครื่องเลยไม่เป็นสมเด็จเลยกับอีกคนที่เป็น สมเด็จเลยเนี่ยคุณคิดว่าใครมีเสน่ห์กว่ากัน ใช่ไหมครับคนที่ดูสมเด็จเป็นบ้างก็ย่อมมีเสน่ห์มากกว่านะครับคราวนี้นะครับผมอยากจะมาแบ่งปันในหัวข้อนี้นะครับ เรามาดูซิว่าทำไมคุณถึงต้องดูพระสมเด็จให้เป็นบ้าง กดไฟครับนะครับเป็นบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งครับ คุณควรดูสมเด็จให้เป็นบ้างข้อที่หนึ่งก็คือคุณ ควรที่จะเป็นเพื่อที่จะเช็คพระตัวเอง ก่อนเลยถูกไหมครับคุณอาจจะมีพระสมเด็จ ที่เก็บไว้ตั้งแต่สมัยเจ้าคุณปู่เจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ใช่ไหมครับหรือบรรพบุรุษที่มอบให้มาอาจจะเป็นลุงป้าน้าอาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าพระสมเด็จของคุณเนี่ยนะฮะมันเป็นพระสมเด็จ แท้หรือเปล่า และ มันแท้เนี่ยเป็นพระสมเด็จรุ่นแรกไหมเป็นวัดบางขุนพรหมเป็นเกศชัยโยหรือเป็นสมเด็จวัดระฆังที่แพงที่สุด อย่างแรกเลยคุณควรเป็นบ้าง อย่างแรกคือคุณต้องเป็นเพื่อที่จะเช็คพระของตัวคุณเองใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับถ้าคุณเป็นบ้าง อย่างน้อยคุณก็ไม่ตกควายคือ คุณก็ไม่ไม่ไปเผลอปล่อยให้กับเซียนพระหรือคนอื่นที่มาหลอกซื้อพระคุณได้ถูกไหมครับพระของคุณอาจจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมที่แท้ใช่แต่คุณไม่รู้คุณก็อาจจะขายไปแค่พันสองพันบาท ในราคาเล่นกันแบบที่ชอบหรืออาจจะมีคนบุกคุณสักหมื่นสองหมื่น ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณก็ปล่อยไปเพราะคุณก็ไม่เป็นโอ้โหเงินหมื่นสองหมื่นชั่วโมงนี้มันเยอะใช่ไหมครับโอ้โหอยู่ดีๆพระมรดกตกทอดมาใครให้มาก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าโอ้โหเขาให้หมื่นสองหมื่นนะฮะขายเข้าไปเลยนะครับแต่จริงๆมันคือล้านสองล้าน นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างแรกคุณควรจะเป็นพระสมเด็จบ้างเพื่อที่ให้รู้ว่าเฮ้ยโทษนะพระของกูมีแนวโน้มจะเป็นสมเด็จแท้ใช่ไหมฮะคุณก็จะได้ไม่ตกควายหรือเสียรู้หรือโดนหลอกซื้อไปใช่ไหมหรืออย่างน้อยคุณก็จะได้เอาพระสมเด็จที่คุณมีอยู่ไป double check ไปเช็คกับผู้รู้ใครบางคนหรืออาจจะมาเช็คกับผมโด่งสาธรก็สุดแท้แต่ แต่เช็คกับผมเสียตังค์นะครับ <laughs> ไม่มีฟรีนะครับเอากันตรงๆนะฮะ ก็นะครับก็ท่านจะได้ไปเช็คไปส่งประกวดนะฮะไปแห่ขายอะไรอย่างที่ผมเคยพูดมาวิธีการเช็คพระ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่คุณควรเป็นสมเด็จบ้างก็คือหนึ่งเพื่อเช็คพระตัวเองใช่หรือไม่ ถูกไหมครับจะได้ไม่โดนหลอกใช่ไหมสองนะครับ เพื่อเวลา คุณจะไปซื้อสมเด็จกับใคร อ่าผมยกตัวอย่างเลยฮะคุณอาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามอาจจะขายที่มรดกได้อาจจะขายที่ที่บ้านได้หรือคุณอาจจะเป็นเศรษฐีเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งคุณก็อยากจะหาพระสมเด็จสักองค์แท้ๆเอามาห้อยคอ คุณจะไปซื้อกับใครครับคุณก็ต้องไปซื้อกับเซียนพระถูกไหมครับ คุณคงไม่ไปซื้อวัดดวงซื้อวัดดวงก็เจอเก๊อีกเจอไม่ใช่อีกปวดหัวคุณอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งแล้วไปซื้อพระสมเด็จ จำเป็นไหมครับว่าคุณควรจะดูสมเด็จเป็นบ้าง ใช่หรือไม่ถ้าคุณเป็นสมเด็จดูสมเด็จเป็นบ้างอย่างน้อยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงความเป็นไปได้ว่าพระสมเด็จองค์นั้นที่เราจะจ่ายเงินเป็นล้านหรือจะเป็นหลายๆแสนก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นพระแท้ใช่หรือไม่ คุณควรเป็นบ้างถูกไหมครับ ถ้าคุณเป็นบ้างแล้วคุณเสียเงินไปซื้อพระกับเซียนนะครับหรือซื้อพระกับใครก็ได้เป็นหลักแสนหรือหลักล้านก็แล้วแต่ คุณดูเป็นบ้างโอกาสที่คุณจะผิดพลาด นะครับมันเป็นเรื่องที่จะเป็นไปได้น้อยมากขึ้นถูกไหมครับ การที่ซื้อผิดพลาดมาแล้วจะไปคืนเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเงินมันไม่ใช่หมื่นสองหมื่นมันเป็นล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านอาจจะถึงสิบล้านก็แล้วแต่ความความสามารถของท่านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นพระสมเด็จบ้างอย่างน้อยประมาณครึ่งหนึ่งดูเป็นบ้างประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เวลาคุณไปซื้อพระกับเซียนพระหรือซื้อพระกับใครคุณดูได้บ้างว่าเออใช่ว่าองค์นี้ โทษนะไอ้ที่กูเรียนมาศึกษามาดูมาเนี่ย มันมันแท้ มีความเชื่อมั่นแล้วถึงจะจ่ายเงินออกไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อที่สองคุณควรจะ เป็นบ้างเพื่อที่จะเวลาจะไปซื้อพระสมเด็จคุณจะได้ ไม่พลาดหรือพลาดน้อยที่สุดถูกไหมครับส่วนข้อที่สามนะครับ ที่คุณควรเป็นสมเด็จบ้างก็คือเผื่อได้ฟุก ถูกไหมครับ คุณอาจจะไปเดินดูแผงจรยุทธ์ในงานประกวดพระเครื่องอาจจะไปดูต่างจังหวัดอย่างที่ผมพูดไปใน คลิปล่าสุดที่ว่า จริงไหมที่พระสมเด็จ มันจะไกลเกินเอื้อมพระตอนที่สองหรือตอนที่หนึ่งถูกไหมครับคุณอาจจะไปเดินดู ลูกน้องเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายหรือไปดูแผงพระต่างจังหวัดบ้านนอกบ้านนอกคุณอาจจะไปเจอพระดีๆที่หลงๆมา แต่ถ้าคุณดูพื้นฐานพระสมเด็จไม่เป็นเลยนะครับ คุณก็ซื้อมั่วซื้อซั่วมาหมดเงินไปหมื่นสองหมื่นสองสามพันเป็นร้อยองค์นะครับ เอามาเช็คจริงๆก็เกหมดหมดเงินไปเป็นแสนรวมๆกันแล้วอาจจะหลายๆแสนและอาจจะถึงล้านโดยที่ไม่รู้ตัวเก็บมั่วเก็บหวังฟุกมาตลอดเวลาแต่ไม่เป็นพระสมเด็จเลยไม่เคยพระเห็นพระสมเด็จแท้ๆเลยอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสเสียหายมาก เสียดายเงินเสียเงินเสียทองถูกไหมเก็บมาสิบปียี่สิบปีพอเสียอายุโอแบออกมาเก๊หมดเลยไม่ใช่ ไม่มีใครซื้อเลยอันนี้สมมุติ อันนี้สมมุติ พระไม่แท้เลย นะเพราะฉะนั้น คุณควรไหมครับที่จะเป็นสมเด็จบ้าง เพื่อที่จะได้ฟุกมาหรือซื้อมาหรือสมเด็จมาโปรดโดยที่คุณได้จ่ายเงินในราคาที่ไม่แพง อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่ผมพูดใน คลิปที่แล้วว่าพระสมเด็จมันไกลเกินเอื้อมจริงหรือตอนที่สองเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะและสุดท้ายนะครับ นะครับในหัวข้อที่สี่ก็คือมันเป็นความสามารถพิเศษ การที่คุณดูพระสมเด็จเป็นบ้างนะครับเป็นบ้างนะมันเป็นความสามารถพิเศษของคุณมันทำให้คุณมีเสน่ห์ถูกไหมครับอ่ะสมมุติเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นข้าราชการนะเป็นเป็นข้าราชการอยู่ในกระทรวงกรมกอง ต่างๆเนี่ยครับถ้าเกิดเจ้านายคุณเพื่อนคุณ นะฮะ อ่า เพื่อนร่วมทำงานคุณนะครับหรือคุณสุภาพสตรีรู้ว่าท่านสุภาพบุรุษท่านนี้ดูพระสมเด็จเป็นบ้างคุณจะเป็นคนที่เป็นคนที่เนื้อหอมเจ้านายลูกน้องเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงในกรมกอง ในหน่วยราชการหรือในออฟฟิศที่ทำงานส่วนตัวเอกชนก็ตามพอเขารู้คุณเป็นพระสมเด็จก็มีคนอยากจะมาคุยกับคุณเยอะแยะเลย จริงไหมครับเพราะเขารู้ว่าคุณเป็นบ้างเอ้ยเขารู้ว่า อ่าพี่โด่งเป็นพระสมเด็จ อ่าผมพูดถึงตัวผมนะครับ ผมไปเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผมเนื้อหอมมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนักศึกษาที่เรียนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ในมหาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของอาจารย์มีแต่คนแห่เอาพระมาให้ผมดูนะครับ เพื่อให้ผมช่วยดูพระสมเด็จให้นะครับนะฮะอาจารย์ผมใครสอนผมผู้หลักผู้ใหญ่ไปที่ไหนก็เนื้อหอมครับเพื่อนในกลุ่มศิษย์เก่าด้วยกันทั้ง ที่ประถมมัธยมมหาลัย ทั้งปวชปวสนะพอรู้ว่าผมเป็นเซียนพระประจำรุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ มีแต่คนแห่เอาพระมาให้ผมดูผมเนื้อหอมมากเอาพูดกันตรงๆนะครับนะครับเพอๆนะครับได้เงินได้ทองด้วยอาจจะได้สมเด็จฟุกๆก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับ การที่คุณมีความสามารถพิเศษสามารถดูพระสมเด็จเป็น มีอะไรเสียหายไหมครับไม่มีถูกไหมครับแต่คุณย่อมรู้อยู่กับใจว่าไอ้การที่คุณเป็นเนี่ยคุณเป็นจริงหรือเปล่าคุณน่ะรู้อยู่กับใจของคุณว่าคุณน่ะเป็นจริงหรือเปล่าหรือคุณมั่วเปล่าคุณก็เดาไปนั่งสุ่มไปใช่ไหมครับซื้อหนังสือมาดูเป็นสิบสิบเล่มนะครับดูแต่พระในหนังสือนะครับ คุณจะเป็นจริงหรือเปล่าถ้าคนซื้อหนังสือมาดูแล้วเป็นก็เป็นเซียนพระกันทั่วประเทศแล้วครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับการที่คุณจะเป็นพระสมเด็จได้นั้นคุณต้องอย่างแน่ๆคุณต้องเคยเห็นพระองค์จริงได้สัมผัสได้ดูได้ส่องเป็นเวลานานๆหรือเป็นเจ้าของคุณถึงจะเป็นพระสมเด็จประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าคุณไม่มีโอกาสได้เคยเห็นของแท้ ผมฟันธงคุณไม่มีทางเป็นจริงครับถ้าดูแต่รูปนะครับจูบไม่หอมไม่มีทางเป็นนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นคุณควรจะเป็นสมเด็จบ้างผมขอสรุปสี่ข้อนะครับการที่คุณควรเป็นสมเด็จดูพระสมเด็จเป็นบ้างสี่ข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเอาไว้เช็คพระตัวเอง ถูกไหมครับข้อที่สองนะครับ นะครับ เผื่อจะไปซื้อพระกับเซียนพระหรือคนอื่นข้างนอก จะได้ดูเป็นไม่เสียรู้ อย่างน้อยลดความเสี่ยงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สามนะครับ เผื่อจะได้ฟุก ถูกไหมครับ เพราะคุณเป็นบ้าง และสี่นะครับ เป็นความสามารถพิเศษ เป็นเสน่ห์ของคุณ ทั้งสี่ข้อนี้คุณควรจะเป็นพระสมเด็จบ้างไหมครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมพระเครื่อง ผมว่าคุณควรจะเป็นนะ เข้าทางผมนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ผมเปิดคอร์สสอนดูพระสมเด็จรุ่นที่สามนะครับ นะครับ รุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง เต็มหมดแล้วนะครับ ลูกศิษย์ผมอายุตั้งแต่ สามสิบ กว่า จนถึง เจ็ดสิบ กว่านะครับ ที่มาเรียนกับผม ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องสายตา และไม่มีปัญหาเรื่องสมองนะครับ คุณมาเรียน ดูพระสมเด็จกับผมนะครับ ตัวต่อตัวนะครับ ประมาณ สองชั่วโมงกว่าในครั้งแรก คุณจะเป็นพระสมเด็จโดยพื้นฐานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนได้มากกว่านั้น ถ้ามีพื้นฐานบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยคุณจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปมาอุปไมยก็คือ สมมติมีพระสมเด็จกองอยู่ประมาณสักห้าสิบองค์นะครับ คุณสามารถมองได้ด้วยตาเปล่า ด้วยตาเปล่าแล้วคัดทิ้ง คัดทิ้งว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาจจะเหลือสักห้าสิบองค์ อาจจะเหลือสักห้าองค์ที่มีความเป็นไปได้นะครับ และคุณก็ค่อยหยิบพระองค์นั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็มาส่อง ไอ้ห้าองค์ที่เหลือไม่ต้องเสียเวลาอีกสี่สิบห้าองค์คัดทิ้งเลยนะครับ อีกห้าองค์ที่เหลือมีความเป็นไปได้แค่ไหนแล้วก็คัดทิ้งไป แต่ถ้าเกิดมันมีใช่สักองค์หนึ่ง คุณอาจจะได้ลุ้นถูกไหมครับ กับพระองค์นั้น กับเจ้าของพระองค์นั้น ถูกไหมครับ หรือบางทีพระองค์นั้นมันอาจจะเป็นพระของคุณน่ะที่อยู่เก็บไปเป็นมรดกตกทอดหรือได้มา แบบ ไม่ได้เสียเงินเสียทองแล้วมันกลายเป็นพระแท้ ถูกไหมครับ คุณก็ไม่ต้องเสียเงินไปเช็คพระเครื่องให้เสียเวลาด้วย อย่างเก่งก็ไปส่งประกวดบ้างอะไรบ้างนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมได้เคยแบ่งไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเปิดคอร์สสอนดูพระสมเด็จรุ่นที่สามนะครับ ตัวต่อตัวสอนด้วยพระองค์จริง ท่านจะได้สัมผัสได้เห็นพระองค์จริงนะครับ และผมจะสอนกลเม็ดเด็ดพรายที่พระสมเด็จทุกองค์ต้องมี นะครับ ด้วยพระองค์จริง นะครับ รุ่นที่สามนะครับ ผมเปิดนะครับ ขอให้ทุกท่าน ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านอาจจะไปเรียนกับคนอื่นก็ได้นะครับนะแต่ว่าผมก็เปิด และ ผมก็ ถ้าเกิดว่าพระสมเด็จองค์นี้ผมขายไปแล้วนะครับ มีคนบูชาไปแล้ว ผมก็อาจจะไม่สอนละ เพราะผมจะสอนด้วยพระองค์จริงเท่านั้นนะครับ ครับชอบนะครับ โทรมานะฮะผมมีรายละเอียดอยู่ข้างล่าง รายละเอียด ผมจะไม่โชว์อยู่บนตัวอักษรนะครับ ผมมีรายละเอียดกดรายละเอียดมุมขวามือนะฮะของของหน้าจอมันจะมีลูกศรทิ่มลงจิ้มลงไปมันจะขยายขึ้นมา จะมีเอ่อเบอร์โทรศัพท์ของผมแล้วโทรมาถาม ผมจะไม่บอก ราคาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เพราะมีคนนะครับ ก็จ้องจะเลียนแบบผมเยอะแยะเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ท่านศึกษาและเรียนรู้ นะครับ ไหนๆเป็นนักสะสมแล้ว ก็ควรจะเป็นสมเด็จบ้างอย่างน้อยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับ กดไลค์เลยครับ กดไลค์เลยครับ อย่าลืมฟังเพลินนะฮะนะครับ ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้ที่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ครับพี่โด่ง เอฟ ซี ครับอาจารย์โด่ง สวัสดีครับ